สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพิมรี่พายทุ่มเงินสร้างฝายเก็บน้ำช่วยชาวบ้านเผ่าม้งเปลี่ยนชีวิตแห้งแล้งให้ชุ่มชื่นเป็นไอดอลของใครหลายๆคนสำหรับพิมรี่พายหรือพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์ยูทูบเบอร์แม่ค้าออนไลน์สุดแซ่บที่มีจิตใจอาสาชอบช่วยเหลือสังคมและผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอล่าสุดวันที่15กันยายน64เธอได้มีการเผยคลิปที่ได้ลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งเมื่อวันที่19มีนาคม64ที่ผ่านมาโดยในหมู่บ้านดังกล่าวนี้มีอยู่2ชนเผ่าคือเผ่าม้งและเผ่าลาหูซึ่งหมู่บ้านนี้มีการทำเกษตรเป็นหลักสิ่งหนึ่งที่คนในหมู่บ้านแห่งนี้ขาดแคลนก็คือน้ำทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ดูแห้งแล้งผลผลิตต่างๆไม่อุดมสมบูรณ์ชาวบ้านต้องเดินแบกแกลลอนใหญ่ไปเอาน้ำในป่า2ชั่วโมงเพื่อนำมาใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันโดยในทุกๆปีต้องคอยลุ้นว่าฝนจะตกมากน้อยแค่ไหนเหมือนกับกำลังรอเทวดาบนฟ้าซึ่งถ้าไม่มีน้ำทุกชีวิตก็จะลำบากไปหมดไม่ว่าจะคนพืชสัตว์แล้วที่หมู่บ้านแห่งนี้มีการปลูกมันสำปะหลังต้องใช้เวลากว่า2ปีหัวมันที่นี่จะมีขนาดใหญ่แต่ถ้าที่อื่นที่มีน้ำเพียงพอก็ใช้เวลาเพียงแค่1ปีเท่านั้นทั้งนี้พิมรี่พายได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านถึงปัญหาต่างๆที่หมู่บ้านแห่งนี้ประสบพบเจอเธอจึงได้ขอสร้างฝายให้ชาวบ้านเพื่อที่ทุกคนจะได้มีน้ำไว้กินไว้ใช้ในการเกษตรซึ่งแน่นอนว่าการก่อสร้างฝายต้องใช้เวลาหลายเดือนซึ่งสาวพิมพ์ก็ตกลงทำไม่ว่าจะต้องใช้เงินเยอะแค่ไหนก็ขอช่วยชาวบ้านโดยมีคนในหมู่บ้านมาช่วยกันลงมือลงแรงสร้างจนสำเร็จซึ่งเวลาผ่านไป6เดือนสาวพิมพ์ได้เดินทางกลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกครั้งก็พบว่าพืชพันธุ์ของหมู่บ้านนั้นอุดมสมบูรณ์ชาวบ้านมีน้ำกินน้ำใช้ซึ่งสร้างความดีใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ